พรุ่งนี้ พี่สาวฉันจะมาที่นี่
Return Man
อืม
ฟังดูอินเตอร์ดีนะ
ก็ดีนี่ พี่สาวคุณชอบกินอะไรผมจะได้ไปเป็นจัดการไว้
เฮ้เฮ้ไม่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 ใช่อย่างนั้น คือฉันอะ คือฉันอะโมไว้เยอะมากที่เป็น Executive Assistant อะ
สามหาววันนี้กูจะเปิดโปงมึง
แล้วเงินเดือนเท่าไหร่
ห้าหลักไปไปสบาย เก่งมากเลยเจ๊เปิดบริษัทเองตั้งแต่อายุสามสิบอะใจดีนะคะคิดดูใครๆก็อยากทำงานด้วย
พรุ่งนี้เจ้ไม่มีเวรพอดี เดี๋ยวจะเข้าไปเยี่ยมแกที่บริษัท
ฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าพี่สาวฉันมาที่นี่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่ฉันพูดเลยสักนิดเดียวเขาจะมาเข้าไปฉันออกจากที่นี่บอสจะทำยังไงดี
นี่คุณใจเย็นอะไรกันที่คุณพูดมาเนี่ยมันก็ถูกอยู่แล้วนี่ ไม่เห็นต้องกังวลอะไรเลย
บอส ตั้งสตินิดนึงนะ แล้วบอสมองนะดูความจริงนิดนึง คือ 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 โอเคฉันต้องขอโทษที่ ต้องบอกว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันพูดเลยแม้แต่นิดเดียวคือมันห่างไกลความจริงมากๆนะ คือโอเคมันอาจจะจริงข้อหนึ่งเรื่องที่ว่าบอสหน้าตาดี
อือฮึ
แต่นอกนั้นคือมันไม่ใช่เลยแม้แต่นิดเดียวมันไม่ใช่ไม่ใกล้ความจริงเลยนะบอสคือถ้าสมมติว่าบอสจะเห็นแก่พนักงานตัวเล็กๆอย่างฉันอยู่ช่วย make over บริษัทให้มันดูดีสักวันหนึ่งได้ไหม วันเดียว ขอร้อง
Return Man ยอดรักนักทวงคืน ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา สองทุ่มดูได้ที่วิวเท่านั้น
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ